ถ้าหากใครยังเคลือบแคลงครับว่าเป็นแฟนแมนยูแล้วทำไมถึงไป ยื่นข้อเสนอเทคโอเวอร์เชลซีนะครับเขาบอกว่ามันไม่เหมือนกันจริงๆครับ สำหรับแมนยูไนเต็ดนั้นมันมันมากกว่ามันขั้นกว่าในทุกๆทีม เพราะนอกจากในเรื่องของธุรกิจแล้วครับตัวแทนเขาก็ยืนยันว่าเซอร์จิม แรตคลิฟฟ์นั้นเป็น big fan จริงๆของแมนยูไนเต็ด
Main Stand Stories เรื่องราวกีฬาที่มากกว่าผลการแข่งขัน Footballista by จิตรกร ศรีคำเครือ
สวัสดีครับต้อนรับสู่ฟุตบอลลิสต้านะครับกับผมจิตรกร ศรีคำเครือครับและนี่คือเรื่องเล่าจากคนบ้าบอลนะครับฝากไว้เหมือนเดิมนะครับเข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับตอนนี้กำลังเดินหน้าเข้าสู่หลัก เจ็ดแสน sub แล้วนะครับแล้วก็ตอนนี้เนี่ยนะฮะ Main Stand Thailand ของเราเปิดฟีเจอร์ Super Thanks แล้วนะครับถ้าชื่นชอบในคอนเทนต์ของเราก็สามารถสนับสนุนโดยตรงได้เลยนะครับขอบคุณล่วงหน้าไว้ณตรงนี้นะครับ ประเด็นของ Manchester United มีเรื่องราวให้พูดถึงเยอะเหลือเกินครับหนึ่งในนั้นเนี่ยคือเรื่องราวนอกสนามเกี่ยวกับเรื่องของการขายสโมสรนะครับเพราะว่าล่าสุดครับทางเจ้าของก็คือตระกูลเกลเซอร์เนี่ยปักป้ายขายไปแล้วนะครับอยู่ที่ราวๆ สี่พัน ถึง ห้าพัน ล้านปอนด์หลังจากที่พวกเขาเนี่ยนะฮะซื้อสโมสรแมนยูไนเต็ดมาในราคาราวๆเจ็ดร้อยเก้าสิบล้านปอนด์เมื่อปี สองพันห้า และเมื่อวันที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะครับก็ถือว่าเป็นเส้นตายในการยื่น offer เข้ามาครับซึ่งผู้ดูแลในการคัดเลือกดีลครั้งนี้เนี่ยคือเรนกรุ๊ปครับเป็นบริษัททางการเงินของสหรัฐอเมริกาที่รับหน้าที่ในการบริหารจัดการดูแลในเรื่องของการยื่นข้อเสนอนะครับซึ่งผมเชื่อว่าแฟนๆแมนยูไนเต็ดนั้นรู้อยู่แล้วครับว่ามีสองตัวเลือกที่น่าสนใจมากๆหนึ่งก็คือเป็นตัวแทนจากทางกาตาร์ครับท่านชีคจัสซิมบินฮามัดอาธานีนะครับซึ่งเป็นประธานกาตาร์อิสลามิกแบงค์นะครับเป็นบริษัทธนาคารที่ใหญ่ที่สุดของกาตาร์ ความร่ำรวยเนี่ยไม่ต้องพูดถึงนะฮะ แต่อีกหนึ่งเจ้าครับ นั่นก็คือกลุ่มทุนของเซอร์จิมแรตคลิฟฟ์ครับพระเอกของเราในคลิปนี้นะครับเพราะว่ามันมีการเปิดเผยว่าเซอร์จิมเนี่ยกระโดดเข้าสู่ การแข่งขันครั้งนี้เนื่องจากว่าเจ้าตัวนั้นเป็นแฟน Manchester United ครับทั้งที่เมื่อปีที่แล้วเนี่ยเคยมีข่าวว่าจิมแรตคลิฟฟ์เพิ่งยื่นข้อเสนอเพื่อซื้อเชลซีนะครับมันก็เลยมีคำถามเกิดขึ้นครับว่าสรุปแล้วเนี่ยเป็นแฟนแมนยูจริงๆหรือเปล่าอ่ะเดี๋ยวคลิปนี้มาไล่เรียงให้ฟังนะครับเซอร์จิมแรตคลิฟฟ์ครับประสบความสำเร็จในธุรกิจแล้วก็ร่ำรวยมาจากบริษัทเคมีภัณฑ์เอนิออสนะครับซึ่งถือว่าเป็น องค์กรปิโตรเคมียักษ์ใหญ่มีสินทรัพย์รวมทั้งหมดเนี่ยมากกว่า หนึ่งหมื่นสามพัน ล้านปอนด์ครับก็คิดเป็นเงินไทยราวๆ ห้าแสนสองหมื่นสามพัน ล้านบาทเอาประมาณนี้นะครับแล้วก็มีการเปิดเผยแบบเป็นจดหมายเปิดผนึกนะครับแถลงการอย่างเป็นทางการจากตัวแทนของเซอร์จิมนะครับบอกว่าพร้อมที่จะ ลงสนามในการยื่นข้อเสนอซื้อ Manchester United อย่างเต็มตัวจากคำถามก็คือทำไมถึงมาซื้อแมนยูไนเต็ดในวัย หกสิบเก้า ปีแบบนี้ผมเกริ่นไว้แล้วนะครับว่ามีการเปิดเผยว่าเขานั้นเป็นแฟน Manchester United แล้วก็เกิดเติบโตที่เกรทแมนเชสเตอร์เลยครับจิมแรดคลิฟนั้นอยู่ในครอบครัวชนชั้นแรงงานครับแล้วก็เป็นคนแมนเชสเตอร์โดยตรงนะฮะซึ่งเด็กอังกฤษนะครับส่วนใหญ่ก็จะมีฟุตบอลเนี่ยแหละครับเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจแม้ว่าชีวิตในวัยเด็กอาจจะไม่ได้สุขสบายเท่าไหร่นะครับเขาเติบโตแล้วก็อาศัยอยู่ในบ้านสังคมสงเคราะห์ที่รัฐบาลจัดหาให้จึงไม่ใช่เรื่องแปลกครับว่าความสุขอันเล็กน้อยในชีวิตเนี่ยมันก็คือฟุตบอลครับและถ้าลงรายละเอียดไปอีกนะฮะในโลกของฟุตบอลมันก็ต้องเป็น Manchester United ทีมบ้านเกิดของเขาเพียงแต่ว่าตามประสา นักธุรกิจที่ประสบความสำเร็จอย่างยิ่งใหญ่ครับก็ไม่บ่อยครั้งที่เซอร์จิมนั้นจะปรากฏตัวต่อสาธารณชนหรือ มีการให้สัมภาษณ์เกี่ยวกับเรื่องของฟุตบอลมากนักมันจึงค่อนข้างเป็นปริศนาครับว่าสุดท้ายแล้วเขาเป็นแฟนแมนยูไนเต็ดจริงๆหรือเปล่าแล้วก็ไม่ได้มีหลักฐานอะไรมากพอครับบวกกับถ้ามองไปที่การใช้ชีวิตนะครับเขาก็ย้ายไปอยู่ฝั่งตะวันออกของอังกฤษตั้งแต่อายุสิบขวบเพราะฉะนั้นความเป็น big fan ของปีศาจแดงเนี่ยมันอาจจะ ไม่ได้ถูกเปิดเผยมากนัก และความสับสนตรงนี้นะครับมันยิ่งเพิ่มทวีคูณไปอีกในช่วงที่เจ้าตัวนั้นมีข่าวพัวพันกับการเทคโอเวอร์เชลซีครับซึ่งถ้าย้อนกลับไปตั้งแต่ต้นปี สองพันยี่สิบสอง นะครับช่วงการเปลี่ยนถ่ายจากยุคโรมันอับราโมวิชกลุ่มทุนของจิมแรดคลิฟก็เป็นอีกหนึ่งกลุ่มครับที่ยื่นข้อเสนอเข้าไปในตัวเลขราวๆ สี่พันสองร้อยห้าสิบ ล้านปอนด์อย่างไรก็ตามครับดีลนั้นไม่เกิดขึ้นอย่างที่ทุกคนทราบครับว่าสุดท้ายเนี่ยกลายเป็นท็อดด์โบลี่นะครับที่สามารถเทคโอเวอร์เชลซีไปได้แต่มันก็มีการตั้งคำถามครับว่าเพราะอะไรครับถึงไปเทคโอเวอร์เชลซีทั้งที่เป็นแฟนแมนยูไนเต็ดถ้าอิงจากตามข้อมูลนะครับ ตัวแทนของเซอร์จิมแรดคลิฟบอกว่ามันไม่เหมือนกันครับในกรณีของเชลซีเนี่ยเขาแค่ต้องการช่วยครับเพราะว่าในช่วงเวลาการเติบโตครับหลังจากที่ประสบความสำเร็จทางธุรกิจแล้วถิ่นพำนักฐานหลักของแรดคลิฟก็คือกรุงลอนดอนครับและที่สำคัญครับเขามีตั๋วปีของสโมสรเชลซีด้วยมันจึงเป็นการพยายามช่วยเหลือในฐานะของการเป็นสมาชิกตั๋วปี ตัวแทนเขาว่าแบบนั้นครับแต่กับ Manchester United นั้นอีกประเด็นหนึ่งมันขั้นกว่าครับเพราะนี่คือบ้านเกิดครับนี่คือ สโมสรแรกที่เขาหลงไหลและหลงรัก แล้วก็เป็นแบบนั้นไม่เคยเสื่อมคลายและยิ่งเมื่อ มีข่าวกระแสของตระกูลเกลเซอร์นั้นพร้อมรับฟังข้อเสนอนะครับตัวแทนจากทางเซอร์จิม แรตคลิฟฟ์ก็ออกมาเปิดเผยผ่านทาง The Times ครับบอกว่าถ้าหากสโมสรแห่งนี้นะครับนั่นคือแมนยูไนเต็ดครับพร้อมที่จะขายให้กับเจ้าของใหม่ จิมก็พร้อมจะเป็นบุคคลที่เข้ามาซื้อสโมสรแห่งนี้เช่นกันถ้าเหตุการณ์ในลักษณะนั้นมีโอกาสเกิดขึ้นพวกเราก็สนใจที่จะเข้าไปพูดคุยภายใต้มุมมองของการเป็นเจ้าของระยะยาวและฝั่งตัวแทนของเซอร์จิมก็ย้ำอีกครั้งนะครับว่าถ้าหากใครยังเคลือบแคลงครับว่าเป็นแฟนแมนยูแล้วทำไมถึงไป ยื่นข้อเสนอเทคโอเวอร์เชลซีนะครับเขาบอกว่ามันไม่เหมือนกันจริงๆครับ สำหรับแมนยูไนเต็ดนั้นมันมันมากกว่ามันขั้นกว่าในทุกๆทีม เพราะนอกจากในเรื่องของธุรกิจแล้วครับตัวแทนเขาก็ยืนยันว่าเซอร์จิม แรตคลิฟฟ์นั้นเป็น big fan จริงๆของแมนยูไนเต็ดและด้วยสถานการณ์ที่มันเปิดโอกาสขึ้นนะครับเขาจึงมองว่าน่าจะเป็นจุดที่น่าสนใจครับในการที่จะเริ่มต้นแล้วก็ปรับโครงสร้างของทีมใหม่ทั้งหมดซึ่งนั่นมันจะไม่สามารถเกิดขึ้นได้เลยครับถ้าเขาเป็นแค่คนวงนอก เพราะฉะนั้นต้องเข้าไปเทคโอเวอร์ให้ได้ครับเพื่อจะเข้าไปบริหารจัดการให้มันดีขึ้นอย่างที่หลายๆคนคาดหวังเอาไว้คำถามต่อมาครับว่าแล้วในฐานะของการเป็นเจ้าของบริษัทปิโตรเคมียักษ์ใหญ่อย่าง Ineos เนี่ยนะฮะเซอร์จิม แรตคลิฟฟ์จะมีวิธีการในการบริหารจัดการ สโมสรกีฬาอย่างไรบ้างคำตอบตรงนี้ค่อนข้างคลี่คลายนะครับเพราะจริงๆแล้วสำหรับกลุ่มทุนของเขาอะนะครับไม่ใช่เป็นหน้าใหม่หรือพวกที่ไร้ประสบการณ์ในการทำธุรกิจกีฬาครับเพราะเขาทำงานในวงการนี้มานานพอสมควรครับเป็นเจ้าของสโมสรนีสครับในลีกเอิงฝรั่งเศสเป็นเจ้าของสโมสร เอฟ ซี โลซานสปอร์ตครับในลีกของสวิตเซอร์แลนด์นอกจากนี้นะครับ ยังเป็นเจ้าของทีม Ineos Britannia ครับเป็นทีมเรือใบชื่อดังของอังกฤษด้วยรวมถึง Ineos Grenadiers นี่คือทีมจักรยานชื่อดังซึ่ง rebrand มาจากทีม Sky นั่นเองครับ เป็นทีมเบอร์ต้นๆของอังกฤษเลยดังนั้นมันจึงบ่งบอกครับว่าเขาไม่ใช่เป็นพวกหน้าใหม่ ไม่ใช่เป็นพวกไร้ประสบการณ์และถ้ามองไปอีกกว้างๆนะครับยังมีการลงทุนอีกมากมายครับที่เกี่ยวกับวงการกีฬาเช่น Ineos นะครับยังเป็นเจ้าของร่วมของทีม Mercedes เอ เอ็ม จี ครับทีมรถแข่งชื่อดังในศึก Formula วันร่วมกับบริษัทรถยนต์ Mercedes-Benz และก็ Toto Wolff ซึ่งเป็นบอสของทีมนั่นเองครับถึงตรงนี้เนี่ยความสงสัยอาจจะลดน้อยลงครับ เพราะว่าอย่างน้อยสุดเนี่ยนะครับเขาเคยบริหารจัดการสโมสรในเรื่องของกีฬามาเยอะพอสมควรตอนนี้มันก็ขึ้นอยู่กับการพิจารณาครับว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นบ้างเพราะล่าสุดเนี่ยทาง Sky Sports ก็ออกมาย้ำแย้มครับว่าเป้าหมายที่ตระกูลเกลเซอร์ต้องการนะครับมันคือตัวเลขราวๆ ห้าพัน ล้านปอนด์แล้วก็ยืนหยัดในตัวเลขตรงนั้นส่วนฝั่งของแฟนบอลเนี่ยนะครับ Manchester United Supporters Trust นะครับซึ่งเป็นองค์กรตัวแทนของแฟนปีศาจแดงก็ออกมาแถลงการแบบเป็นนัยสำคัญครับว่าอย่าให้มีการเปลี่ยนแปลงต้องการเจ้าของทีมที่เห็นความสำคัญของสโมสรเป็นอันดับแรกแล้วก็พร้อมที่จะทุ่มเงินเพื่อทวงความยิ่งใหญ่ทวงความสำเร็จให้กลับมาอยู่ที่ Manchester United ให้ได้ณเวลานี้รอคอยอย่างเดียวเลยครับ ว่าสุดท้ายแล้วแมนยูไนเต็ดนั้นจะได้เปลี่ยนมือเจ้าของจริงๆหรือเปล่า แล้วจะเป็นเซอร์จิม แรตคลิฟฟ์จริงๆหรือเปล่า เพราะคู่แข่งของเขาเนี่ยต้องยอมรับครับว่า หนักหนาจริงๆอย่างที่เกริ่นไว้ตอนแรกนะครับนั่นคือท่านชีคจัสซิมบินอามัดอาธานีนะครับนี่คือเป็นประธานของกาตาร์อิสลามิกแบงก์นะครับบริษัทธนาคารที่ใหญ่ที่สุดในกาตาร์ และก็มีทรัพย์สินรวมมากกว่า ห้าหมื่นสองพันเก้าร้อย ล้านดอลลาร์สหรัฐนะครับโดยปีล่าสุดเนี่ยมีรายได้สูงถึง หนึ่งพันแปดร้อย ล้านดอลลาร์สหรัฐครับเป็นคู่แข่งที่ ค่อนข้างจะ หนักหนาสาหัสทีเดียวครับแต่น้อยที่สุดครับมันก็เป็นทางเลือกที่น่าสนใจสำหรับอนาคตต่อไปของ Manchester United ครับเราลุ้นรอติดตามครับว่าสุดท้ายแล้วบิ๊กแฟนอย่างเซอร์จิม แรตคลิฟฟ์ จะสามารถเข้ามาเทคโอเวอร์แมนยูไนเต็ดได้จริงๆหรือเปล่า หรือว่าแฟนผี ลองแสดงความเห็นมาก็ได้ครับว่าต้องการแบบไหนกันแน่ หนึ่งคือ คนท้องถิ่นที่ประสบความสำเร็จแล้วก็ร่ำรวยมหาศาลเป็นแฟนบอลของทีมด้วยอีกหนึ่งก็คือเป็นตัวแทนจากตะวันออกกลางจากกาตาร์ซึ่งเม็ดเงินงบประมาณมหาศาลจนแบบเราอาจจินตนาการไม่ออกด้วยซ้ำไปว่ามากมายขนาดไหน ลองคอมเมนต์เข้ามาบอกกันได้นะครับขอบคุณมากๆครับสำหรับการติดตามนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับกำลังเดินหน้าเข้าสู่หลัก เจ็ดแสน ซับแล้วและถ้าใครชื่นชอบคลิปนี้มีฟีเจอร์ Super Thanks นะครับขอบคุณล่วงหน้าครับสวัสดีครับ